ผลิตภัณฑ์งานไม้แกะสลักอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้เรียกว่างานสิงห์คาบแก้วนะครับ เป็นงานไม้แกะสลักจากไม้ทั้งต้นเลยนะครับผม งานนี้นะสวยงามจริงๆแล้วก็เป็นงานหัตถกรรมทั้งชิ้นเลยนะครับ เขาทำการแกะสลักครับเราค่อยทำการลงรักปิดทอง เดินลายเส้นทอง พร้อมกับประดับกระจกสี งานสวยงามแล้วก็งานละเอียดมากนะครับ งานนี้นะครับผมขนาดความสูงนะครับ จากพื้นจนถึงตัวยอดเลยนะครับผม สี่สิบห้า นะ วัดขนาดนะครับจากหัวไปหางของตัวสิงห์เลยนะครับผมอยู่ที่ สามสิบสาม เซนนะครับ งานนี้นะต้องบอกว่าเป็นงานแกะสลักจากคุณพี่ช่างที่เขาชำนาญการในเรื่องของงานแกะสลักพระพุทธรูปด้วย งานแกะสลักโต๊ะหมู่บูชา แกะสลักพวกลายดอกพุตานเนี่ยครับเขาก็จะเป็นทีมงานทีมช่างเดียวกันนะ งานนี้นะครับต้องบอกว่าราคาไม่แพง เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับทั้งคู่แบบนี้เลยนะครับผมน้ำหนักดีเพราะว่าเป็นงานไม้ตันทั้งชิ้นเลยนะครับ จัดส่งไปเป็นคู่แบบนี้เลย เก้าพันห้าร้อย นะครับ คุณพี่ท่านใดนะครับที่อยากจะได้ไปเป็นเจ้าของนะครับ แคปภาพนี้นะครับผมพอแคปภาพนี้เสร็จนะครับ คลิกไปที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ครับ มันจะเด้งไปที่ ไลน์ ส่งภาพนี้พร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งกับคุณน้องเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณน้องเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง สองถึงสาม วันก็ถึงที่หมายปลายทาง แต่ถ้าเกิดสำหรับท่านใดที่อยากจะมาด้วยตนเองนะครับผมก็สอบถามกับคุณน้องเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอพิกัดการเดินทางมาได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ TRILAKBOOKS อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวัน เปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆ ก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลย